จุดแล้วธูปปู่หนึ่งพฤศจิกายน อนอตตี้ รีบดูก่อนอั้น
สองห้าเจ็ดสองห้าหกเม็ดเดียวมากคักสองห้าห้าสองคอยมาในกราบสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับอาจารย์นอตตี้ครับมื้อนี้อาจารย์ก็เอ่อนอนหลับแล้วก็หัวกระตื่นกันเลยเข้ามาสำนักมากราบขอพรปู่ผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเขามีบุญร่วมกันเด้อพี่น้องก่อนอื่นก็สาธุปู่เอ้ยลูกมากราบไหว้ขอพรพร้อมกับ FC อ่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมขอเอาพรนำกันครับพี่น้องมื้อนี้หนาวครับที่กาฬสินธุ์ครับพี่น้องหนาวบ่น้อทางบ้านหนาวบ่น้ออยู่นี่ก็หนาวครับก็จนได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วพี่น้องมามาไหว้ปู่ก็เลยนอนหลับอยู่เฮียนแม่พี่น้องได้ตื่นขึ้นหัวกะยองสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็เขามาขอปู่เพราะว่าจะหนึ่งพฤศจิกาแล้วเพราะว่าช่วงนี้เฮากะอ่าบ่บ่ปานใดเนาะแต่ว่ารอบก่อนเฮาก็ได้สี่เจ็ดหกอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็พ่อพ่อพ่อได้อยู่พ่อได้อยู่ผู้ใดไปลอตรี่ก็พ่อได้อ่าสามตัวท้ายอยู่บัดนี้มื้อนี้ก็เลยมาขอพรปู่แต่บัดนี้บ่อยากได้สามตัวท้ายมาบอกปู่หนึ่งพฤศจิกาอยากได้สองสองลางกับสามบนเนาะก็เลยมาขอพรปู่พี่น้องผู้ใดมากก็ขอพรเอานำกันเลยพี่น้องหลายคนก็ถามว่าอาจารย์มักอีหยังเนาะกินขนมไทยอาจารย์มักอีหยังก็บอกต่อหน้าปู่เลยเนาะพี่น้องปู่เอ้ยลูกอะมักสองปู่สองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองสามสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองสามสามที่นั่งสองห้าเจ็ดกับสองห้าหกเอาคือเป็นสองห้าหกเดี๋ยวนะพี่น้องเอาไม่เอาไม่ไม่มีสองอย่างแน่ลืมว่ะพี่น้องเบิงเบิงเบิงไม่ก่อนสองสามหรือสองหกเนาะพี่น้องเบิงก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเบิงไม่ก่อนลังทั้งเทือมันก็ลืมมันก็หลงนะพี่น้องเท่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เท่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวเบิงพร้อมกันก่อนนี่อย่างแน่ล่ะที่ใส่ล่ะเว้สองหกพี่น้องเออหลงหลงหลงอ่ะปู่เอ้ยขนมไทยลูกกระมากสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองหกสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองหกสามที่นั่งสองห้าเจ็ดสองห้าหกมักคักสองห้าห้าสองสองสามมาตะใส่บูปูเก่านี่ละสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองหกเอาซ้ำนี่เด้อปูเด้อให้ให้มาในตัวที่ลูกเว้านี่เท่านั้นให้มาในข้างล่างก่อนเนาะปูเนาะหนึ่งพฤศจิกาหกแปดเนาะปูเนาะแล้วก็คันข้างบนเนี่ยก็สองห้าเจ็ดสองห้าหกให้ปูเมตตาเลือกเอาลวดเด้อลูกก็ให้ปูเบิ้งก่อนให้ปูเบิ้งก่อนนะพี่น้องให้ปูเบิ้งก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเด้อเป็นความมักส่วนตัวพี่น้องเอาพี่น้องนั่นแหละผู้ใดเห็นคลิปนี้กับเป็นช่องไม่อาจารย์นอตตี้จังใดก็เคาะจอเคาะใจรายงานตัวกดไลค์กดแชร์รีโพสต์ให้นำเด้อพี่น้องเพราะว่าก็เป็นช่องไม่คนติดตามหัวกระสามหมื่นหนึ่งช่องเก่ามันนั่น เรียบร้อยแล้วโดนคนแกล้งพี่น้องเอ้ยก็เมื่อยไหลนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังศรัทธาที่ยังอยู่นะผู้ลังคนเพิ่นกะยังหักยังเหนียวแน่นคือเก่าบางคนก็ยังรักยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมบางคนก็ไม่อยากดูแล้วบางมีคนมาเม้นว่าเลิกติดตามแล้วไม่แม่นเลยช่วงเนี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราทำบุญมาด้วยกันเท่านั้นนะครับเนาะใครจะเลิกติดตามก็ไม่เป็นไรเพราะผมให้ด้วยใจแล้วก็ให้ฟรีไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มนะครับอ่าผมก็ให้ด้วยใจใครจะติดตามไม่ติดตามก็ได้นะครับบางคนที่บอกว่าอ่าเศร้าติดตามแล้วบ่แม่นแล้วนั่นก็ทำให้เห็นนิสัยของคนเลยว่าคนนั้นเป็นคนยังไงนะครับก็คงชื่นชอบชื่นชมเราแค่ตอนที่เรามีผลประโยชน์หรือว่าตอนที่เราทำได้ พอเราทำไม่ได้กลับพูดมาแบบนี้ถามว่าเสียใจไหมก็เสียเสียความรู้สึกแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจนะครับเพราะว่าคนที่รักเรายังมีคนที่รักเราขนาดไม่เข้าเขาก็ยังติดตามเราเพราะว่าเขาติดตามในตัวอาจารย์ชอบในตัวอาจารย์ไม่ว่านี่ดึกดื่นตอนนี้เที่ยงคืนนะเนี่ยผมมาเนี่ยเที่ยงคืนสิบแปดนะนี่นะเที่ยงคืนเนี่ย ให้ฟรีไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มไม่ไม่แม่นหลังออกด้วยเขาเขาติดตามตรงนี้แล้วก็รักอาจารย์นี่อาจารย์เป็นคนดีไม่ว่าจะน้ำท่วมไฟไหม้อะไรก็เห็นอาจารย์จนฉายาเทวดาเดินดินมานะครับส่วนบางคนน่ะเขาลืมไปแล้วว่าครั้งหนึ่งอ่ะผมเคยทำให้เขาสำเร็จจำได้ไหมเวลาเข้าผมก็เคยทำไม่ได้นะคือเคยยิ้มมันก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนจะให้มันเข้าตลอด มันไม่มีหรอกในในโลกใบเนี้ยนะครับเนาะมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว แล้วก็มาเม้นแบบเนี้ยก็ไม่เป็นไรผมเห็นผมก็ขออนุญาต เอาออกเลยแล้วกันเพราะว่าเสียกำลังใจผมบอกว่าไม่แม่นและเลิกติดตามแล้วแต่ก่อนก็เคยถูกกับผมลืมไปแล้วหรอพอไม่ถูกก็พูดแบบนี้แทนที่จะบอกว่าว่าเป็นยังเป็นกำลังใจให้นะครับแทนที่จะให้กำลังใจกันก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราทำบุญโลกนี้ผมคิดว่าปู่คัดคนเหมือนเดิมนั่นแหละก็คนเหล่านี้ออกหมด อันนี้ก็ออกพรรษาแล้วคนเหล่านี้ออกหมดผมว่าเราจะได้เพราะว่าคนเหล่านี้เข้ามาก็เป็นตัวขัดดวงเราเฉยๆนะครับเพราะว่าใจศรัทธาไม่มีเมื่อมีศรัทธาแล้วท่านจะได้ก็ปู่ทำให้เห็นแล้วออกพรรษาสี่เจ็ดหกอ่าถ้าใครไปหาลอตเตอรี่มันก็ถือได้พี่น้องแม่นบ่ล่ะสามตัวท้ายมันก็ถืออ่าถ้าอาจารย์ยังถือเลยนะหลายคนก็ถูกนะเออเนี่ยก็ถือว่ามาแล้วสามตัวนะมาเลยไม่ไม่ มาตรงพร้อมพี่น้องว่าโตดบ่อย่างเลยตรงเลยผมคิดว่าบัดนี้มันสิค่อยๆเฮานับหนึ่งแล้วหนึ่งวิกาเขาสินับสองก็สิเป็น บัดนี้ก็สิเป็นสองตัวล่างก่อนเด้หรือว่าปู่อาจจะสร้างปาฏิหาริย์เพราะว่าคนมันออกไปเมือดคักแล้วเมือดจนแปลนแล้วอาจจะสองตัวล่างสองหาบนอาจจะสองหาเจ็ดจังสี่พี่น้องจังไรก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้ออาจารย์ขออนุญาตกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนหลายคนถามว่าอาจารย์มากับใครดูนะอาจารย์จะให้ดูเห็นไหมนอนเฝ้าอยู่นะ หนึ่งสอง เนี่ยไอ้หลาม มันเจ็บตามันเพิ่งหายพาหมาไปหาหมอเป็นเงินสามหมื่นเหมือนพี่น้อง <laughs> แล้วก็นี่นูลิงแล้วก็เมื่อกี้เข้ามาประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับมันพวกหนึ่งนอนเฝ้ารถอยู่ข้างนอกนะครับมามาอยู่นี่เยอะนะครับอืมนี่ก็เป็นบริการดูน้องทองบักทองอ้วนจำได้ว่าพี่น้อง นี่มื่อนั้นผมย่านผีมันแลนก่อนผมอีกทอง เออแล้วก็น้องหลงเอาคือนอนน้ำกันเลยมื้อนี้ถือกันเซยพี่น้องปกติมันบ่ถือกันแล้วก็นี่หัวหน้าแก๊งมันกะสลามแล้วก็หนูหลิงอันนี้คือจะติดผมมากไอ้ตัวนั้นนะครับส่วนมากเป็นหมาเขาเอามาทิ้งแล้วก็เลี้ยงเอานะครับทำไมชื่อน้องหลงก็ฟังชื่อด้วยดิเนี่ยองค์ปู่นะครับเนาะบรรยากาศนะองค์ย่าอยู่นู่นปู่เวทก็อยู่นู่นเห็นไหมนะครับน้องก็เงียบเหงาสงบนะครับอาจารย์มาคนเดียวก็มีน้องหมามาเป็นเพื่อนนะครับน้องเหมือนกันแต่ก่อนอาจารย์ก็มีคน ถ้ามาอย่างเงี้ยลูกน้องอะไรก็เดินตามเยอะพอนี่แหละ พอทุกวันเนี้ยก็อย่างเงี้ยมาคนเดียวนี่แหละเขาถึงว่าคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละคนเรามันจะชื่นชอบชื่นชมแค่ตอนที่เขาได้ผลประโยชน์จากเราพอเขาไม่ได้ก็อย่างเงี้ยขนาดคนใกล้ตัวอาจารย์ยังไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลยเป็นหมาเนี่ยหมามันดีนะ ไม่ว่าเราจะดีจะอะไรมันก็รักซื่อสัตย์กับเรามันยังจำได้ว่าเราเคยให้ข้าวมัน ต่างจากคนเราช่วยมาร้อยครั้งเราไม่ช่วยแค่ครั้งเดียวเราเป็นคนไม่ดีเลยนะนั่นแหละคนนะครับ เหมือนกันชีวิตผมก็โดนนะขอให้ทุกคนสู้ๆขอบคุณส่วนมากนะคนแปลกหน้าจะสนับสนุนเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเหมือนพี่แต่ละคนก็เป็นคนแปลกหน้ากันแล้วก็เราก็สนับสนุนรักกันผมก็คิดว่า พวกพี่คือครอบครัวของผมนะนะครับใครที่ท้อที่อยู่ก็ถือว่าผมเป็นลูกเป็นหลาน อ่าเป็นครอบครัวของพี่แล้วกันนะครับวันที่มีความสุขไม่ต้องคิดถึงผมแต่วันไหนที่มีความทุกข์ให้คิดถึงกันถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดหัวใจคอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์นอตตี้มื้อนี้เฮามาจุดธูปปู่ครับพี่น้องมื้อนี้กับเขามาคนเดียวคือเก่าตอนนี้เวลาก็เที่ยงคืนแล้วนะครับเที่ยงคืนยี่สิบสี่นาทีนะครับก็เป็นฤกษ์ดีที่เราจะมาจุดธูปวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับเนาะใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่ยังดูคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์วันนี้อาจารย์ก็จะถ่ายยากๆหน่อยเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอากล้อง ดี เจ ไอ มาอาจารย์เอามือถือถ่ายนะครับวันนี้นะครับภาพชัดเสียงชัดเนาะเนาะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาจุดธูปนะครับจุดธูปอ่าหนึ่งพฤศจิกางวดที่แล้วนะครับก็ มีกระแสนะว่าเลขเราเข้าไหมมันเข้านะทุกคนใครที่ไปซื้อลอตเตอรี่สี่เจ็ดหกก็น่าจะได้สามตัวท้ายกัน นะครับหลายคนก็ได้บางคนได้เป็นยี่สิบ สามสิบใบก็มีบางคนก็ได้ใบเดียวนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟผลไม้มานะครับเนาะสาธุบุญด้วยใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยนะครับก็มีหลายคนถูกหลายคนก็ไม่ถูกนะครับก็แล้วแต่ดวงแต่ปู่ก็ให้แล้วนะสี่เจ็ดหกตรงๆเลยนะไม่ใช่โต๊ดอ่าถ้ามันออกสี่หกเจ็ดก็ว่าไปอย่างอันนี้ก็คืออาจารย์ให้สี่เจ็ดหกออกสี่เจ็ดหกแค่เราไปซื้อลอตเตอรี่เราก็ได้แล้ว มันจะมีอยู่แล้วคนที่ไม่ซื้อลอตเตอรี่เลยนะอืม เนี่ยบางคนก็เล่นแต่ใต้ดิน <coughs> ก็เลยไม่ถูกกันนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยมื้อนี้ก็จะมาจุดธูปกับพี่น้องนะครับผู้ใดพร้อมแล้วก็กดไลค์กดแชร์อาจารย์อาจารย์มาผู้เดียวครับเที่ยงคืนแล้วก็มีบริการครับพี่น้องคือเก่า คุณน้องทอง น้องหลงคือถือกันมุ้มือนี่นอนคู่กันตุ้งตุ้งอยู่บักท้องมันอ้วนหลายพี่น้องเบิ่งแล้วก็ฟังนี่ก็มีได้ฟังนี่ก็จะมีอ่า อ่าน้องหนูลิงอ่ามันนอนมันถามเมื่อมันอยากเมื่อไหร่พี่น้องเมื่อกี้ผมไปนอนหลับอยู่เฮียนแม่ผมไอ้ข้อฉลามฉลามนะครับหลามผีนะครับแล้วก็ข้างนอกอีกประมาณสิบกว่าตัวนะครับเมื่อกี้ผมมาบ้านแม่เพราะผมมาเฝ้าแม่แม่คุณแม่ผมก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับผมไม่มีคนดูแลนะพี่บ่าวทักไม่อยู่ผมก็ต้องมาดูแลผมก็เลยไปไม่รู้ให้แม่เฝ้าหรือเปล่าดูผมนอนหลับในหัวก็เลยฟู่พี่น้องหลับแล้วหมามันก็เลยอยากกลับบ้านก็เลยว่าเอ้ยลูกเดี๋ยวพาไปพาพ่อไปไหว้ปู่ก่อนนะออกพรรษาแล้วปู่กะขอบคุณปู่งวดก่อนปู่กะให้สามตัวตรงนะสี่เจ็ดหกแต่มันเป็นสามตัวท้ายซื่อๆแต่ว่ากับพ่อได้ค่าปลาทูได้พี่น้องมันก็ขายงวดสามศูนย์เจ็ดแล้วเนาะขายกันไหมงวดนั้นก็สามศูนย์เจ็ดเราก็ได้ค่าปลาทูกันอืมเพราะว่ามันตรงๆไงสี่เจ็ดหกเนาะมันไม่ใช่ว่าหกเจ็ดสี่อะไรเงี้ยเออมันก็เลยได้อืม ก็พอได้นะครับก็เลยเขามาไหว้ปู่กันพี่น้องก็ขออนุญาตพูดทั้งอีสานทั้ง ภาษากลางผสมกันนะครับ ก็เลยขออนุญาตเข้ามาไหว้ปู่มาขอพรและจุดธูปสักหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มาวันนี้ก็กลัวจะไม่ว่างนะช่วงนี้อากาศหนาวแล้วครับที่อื่นหนาวหรือยังน้อพี่น้อง บ้านผมหนาวแล้วเด้อกาฬสินธุ์มื้อนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวมากก็เย็นๆครับพี่น้องมาถึงกับหนาวมากเลยยี่สิบ สิบเก้าองศายี่สิบองศาประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกธูปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะนะครับเนาะขอบคุณทุกคำด่าคือกันผู้ใดด่ากับบล็อกอย่างเดียวละพี่น้องเนาะอ่ะ ก็ดีแล้วทำดีที่สุดแล้วนะครับช่วงนี้กระแสก็ไม่ค่อยมีนะมีคนมาเม้นว่าเลิกติดตามแล้วไม่แม่นเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมให้ฟรีให้ด้วยใจนะครับไม่ได้เรียกร้องอะไรจะเลิกติดตามหรือติดตามก็แล้วแต่นะครับเนาะแต่ว่าผมก็แค่อยากบอกพี่ว่า พี่เลิกติดตามดีแล้วเพราะพี่ไม่ได้มีใจศรัทธาให้ผมเลยพี่ลืมไปแล้วว่าครั้งหนึ่งอ่ะผมก็เคยทำให้พี่ยิ้มได้นะครับก็ขอให้คนแบบนี้ออกไปให้หมดแล้วกันถ้าพวกพี่ออกไปหมดเมื่อไหร่ถ้าวันหนึ่งผมทำได้ อย่ามาร้องให้เสียใจทีหลังแล้วก็ไม่ต้องกลับมาติดตามผมแล้วนะครับ <coughs> ขอให้ปู่คัดคนออกเห็นออกไปเป็นแปลนซะปู่ตอนนี้ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันยากไหมมันท้อไหมมันก็ท้อเพราะว่าช่วงนี้มันก็ มันยังไม่เข้าแบบเต็มๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่ว่างวดเมื่อกี้สี่เจ็ดหกก็ถือว่าเข้านะถ้าใครซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องได้ใช่ไหมเพราะผมก็ให้ไปตั้งแต่สิบห้าวันที่แล้วเออก็ไปพิจารณาเอาเองถ้าคิดว่าเอ้ยอาจารย์ไม่แม่นแล้วเลิกติดตามดีกว่าไปติดตามคนอื่นก็แล้วแต่นะครับก็ตามใจเลยถือว่าเราทำบุญมาร่วมกันเท่านั้น นะครับชีวิตคนเราก็มีภพมีภาคมีจากมีลานะครับเหมือนตอนนี้เหมือนกันเนี่ยแต่ก่อนผมต้องมีลูกน้อง รอบข้างรอบตัวพอผลประโยชน์มันไม่มีมันก็ไม่มีใครติดตามผมมีแต่หมาหมาเนี่ยมันไม่เคยลืมว่าเราเคยเลี้ยงมันเคยเอาข้าวให้มันต่างจากคนเราช่วยมาร้อยครั้งถ้าเราไม่ช่วยแค่ครั้งเดียว เราเป็นคนไม่ดีทันทีเหมือนกันครับนี่แหละชื่อชีวิตนะครับเนาะอาจารย์ขออนุญาตไปเอาธูปกันด้วยพี่น้องอาจารย์ใน ในช่วงนี้ก็ ขอพรปู่รอบอกชื่อนามสกุลบ้านที่ขอพรครับ กดแชร์ด้วยนะ ธูปแก่ซื่นซื่นพี่น้องเอ้ยบ่หูว่าที่จุดติดบ่ ตัวกะทิคุ้มเอาให้ติดนะพี่น้อง เอา อ่าขอพรปู่ถ่าเด้อพี่น้องอ่ะตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน เด้อ พี่น้อง จุดธูปบอกปู่ท่า ในระหว่างนี้ก็บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่บอกด้วยว่าตัวเองศรัทธาปู่ถึงไม่ถูกก็รักอาจารย์เหมือนเดิม ทุกคนก็เข้าใจเนาะว่ามันคือแนวทางรักอาจารย์เหมือนเดิมอ่าไม่เคยทิ้งอาจารย์บอกท่านไปท่านจะให้แค่คนที่รักอาจารย์ถูกนะผมบอกไว้ก่อน อืม งวดก่อนก็ถือว่าได้อยู่ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เข้าเลย มันกะใกล้เคียงมันมันบ่ใกล้เคียงหรอกมันถืออยู่สามตัวท้ายนะ มันบ่แม่นเน่าง่ายเด้พี่น้องแค่มันบ่แม่นสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างก็ซื้อกันก็ได้เงินหลายกันซื้อกันสี่พันบุญเนาะ อย่าทิ้งพ่อลูกจะไปไหนพากันไปไหนไม่เอา หมาอยากเมื่อพี่น้อง เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วผมก็ทีต้องพาน้องหมาเมื่อ เพราะว่ามันอยากเมื่อ เบิ่งมันเนี่ยมันอยากเมื่อไรพี่น้องเบิ่งบักลามไปแล้ว เอาถิ่มพ่อรถเหลือแต่บักท้อง นอนลงนอนลงอย่าถิ่มพ่อ ผมขออนุญาตยืนบ่ายเนาะพี่น้องเพราะนั่งบ่ายสิอาจจะไม่เห็น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโอ้น้องเสือก็อยู่ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานะเมตังสเมตาปะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังปะทันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขาระเตจันตาริเควิมาเนติเวลเทจกาเมตลุวนะคเนเคหวตุเมเหเตภุมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขคันธปนาคาติตันตาสันเกยังมุเนวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมโสนกาโรเอมทันตาธัมมโสนกาโรเอมทันตาธัมมโสนกาโรเอมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานังราวิสิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานังราวิสิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานังราวิสิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคาขันธิตังปูเอ้ยมือนีลูกอาจารย์นอตตี้นายนาตพงศ์สุพิษ เขามาขอโชคขอรับปูในงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดที่แล้วได้แค่สามตัวล่างสี่เจ็ดหกก็ถือว่าเป็นการดีเป็นการเริ่มต้นใหม่หลังออกพรรษา เป็นการนับหนึ่งที่ดีแต่งวดนี้ลูกมาขอคักกว่านั้น ลูกจะขอพัฒนาขึ้นไปขอเป็นสองตัวล่างกับสามตัวบน หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้บ่ปูอยากให้เลขออกในใบแดงของลูกใบแดงของลูกซื้อยังก็ได้ขอให้มีสองซื้อยังได้ขอให้มีสองสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองหกสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองหกสามตัวสองห้าเจ็ดสองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าหกเม็ดเดียวมากคัก สองห้าห้าสองคอยมาในลางก่อน สองตัวล่างเอาสามตัวล่างสองตัวล่างแล้วก็สามตัวบนแล้วปูแล้วลูกขอรวบจักหน่อย ถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่องค์ดำองค์ปู่เวทองค์ยามนี้จันท่า และธูปมื้อนี้ลูกเขามาจุดธูปอยากให้ปู่อ่ะธูปมันไม่เคยตรงกันเลยอยากให้ปู่ขึ้นมาตรงกันจักเทื่อใดบ่เป็นงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่ว่าให้เน้นใบแดงเด้อปู่เด้อ อ่ะให้ปู่เมตตาเด้อลูกสิขอจุดธูปเด้อ ทุกคน อาจจะบ่เห็นเด้เพราะว่าอาจารย์บ่ได้เอากล้องอัน ดี เจ ไอ มามัน เวลานี่มันกะ มันกะสิยากๆจักหน่อย มันอาจจะบ่นี่ปานใดเด้อพี่น้องเพราะบ่ได้เอาจ้องกล้อง <laughs> จ้องมานะกล้อง ดี เจ ไอ มา เออแต่งตัวใส่เจเจคือเก่าล่ะพี่น้อง มีคนมาด่าอาจารย์อยู่เด้อแล้วมึงรวยยังพะนะ <laughs> ใส่เจเจก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาอย่าไปมองว่าอาจารย์รวยไป ให้มองว่าอาจารย์ดีบ่ อืมถ้าถามว่ารวยบ่ก็เบิ่งเอาโลดเนาะนี่บ่แม่นคนขี้อวดแหมพี่น้องสร้างสำนักได้ปานนี้สำนักก็ยี่สิบล้านละแหมก็สิมีเงินอยู่นั่นล่ะ ก็อย่ามาหาดูถูกผู้นั้นผู้นี้หลายเนาะเห็นผมเป็นเด็กน้อยใส่เจเจก็หาดูถูกผม คันบ่เบิ่งเด้ว่าผมดีปานใดเนี่ยเที่ยงคืนผมนอนอยู่เฮียนบ่ดีก็บ่ แม่นบ่ มาผู้เดียวพร้อมย่านนี่เด้คุณโอ้มันนอนดักทุกทางแล้วย่านอยู่เด้พี่น้อง อืมยังเบิ่งหนังผีหัวกแล้วอยู่ อ่าจุดธูปเด้อถ่าธูปเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาอยู่ไกลจักหน่อยเด้อมันมันบ่คือกันกล้อง น้อยกล้องน้อยเนี่ยมันสิถือยางมานำได้เลยอันนี้เว้า เว้ามันก็อยู่บักไกลเด้พี่น้องบ่เห็นนำดอกว่าผมเห็นหยัง เออ เอากำลังจุดธูปอยู่ กำลังจุดอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ท่าลุ้นนำกัน ในระหว่างนี้ก็กำลังจุดธูปอยู่พี่น้องอ่ะจังใดก็กดไลค์กดแชร์กำลังใจอาจารย์เนี่ยคือว่าหนาวบัดนี้คือฮ้อนใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ฮ้อน เอา คนก็ถืกน้ำลายอยู่มาเม่นมาให้กำลังใจคือเก่าล่ะเออผู้ลางคนเพิ่นก็มาด่าคือเก่าล่ะหวยลาวก็บ่เข้าเด้อมื้อวานพี่น้องช่วงนี้ ก็ถ้าเอาหวยไทยก็ได้ ช่วงนึงลาวเข้าทุกมื้อเนาะดังบักคัก ช่วงนี้ก็ พ่อบ่เข้าคือว่าล่ะคนบ่อยากฮอดกดไลค์ <laughs> อ้ายว่าเป็นหยังดอกเนาะพี่น้องคือคลิปล่ะตอนนี้บ่ข้ามห้าหมื่นวิวพี่น้องลงคลิปไปคนเบิ่งเท่าใด สามหมื่น คอมเมนต์ก็แทบสิบ่มีบ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิมีคนคอมเมนต์บ่เนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เม่น บ่บ่สะดวกเม่นเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็ ว่างเพิ่นก็เม่นให้นะผู้ลางคนเพิ่นก็อยากเบิ่งผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เบิ่ง อยู่ที่ดวงเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งหลายอาจารย์ก็บ่ได้ว่าเฮาสิถูกดอก เออแฮ่งเบิ่งหลายอาจารย์เลขก็แฮ่งหลาย เออ เบิ่งอาจารย์เดียวมันก็มีแค่ซ้ำนี่แหละสี่สุดนี่ล่ะเออถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปตัวพี่น้องก็ถือทุกงวดก็บ่ได้ดอกช่วงมันถือคักก็มีเดี๋ยวออกพรรษาเดี๋ยวก็เห็นดอกนะงวดนี้เดี๋ยวก็ฮู้ดอกพี่น้อง อันบอกปู่อยู่อยากหัวเราะซุ่มที่มันมาด่าผมเด้เฮ็ดให้มันเห็นกันน่ะซั่นดอก เออพอมันบ่ซื้อนำล่ะให้ออกให้มันเบิ่งซั่นดอกบอกปู่อยู่เด้ เอาขอพรปู่แล้วเนาะหมู่เจ้านี่ขออนุญาตถ่ายรูปปู่กันเด้อพี่น้องขออนุญาตถ่ายรูปปู่อ้าวเบิ่งใบแดงข่อยอ่ะ ให้เบิ่งใบแดงนั่นเดี๋ยวกลับกล้องก่อน เห็นว่านี่ใบแดง เอาแคปเอาหน้าจอหมู่เจ้ามานี่ แคปเอาแคปเอา เบิ่งซุมมันก็นอนเฝ้าผมเป็นทางได้พุ่นเห็นบ่พูนไกลๆพุ่นหนึ่งพุ่น ซุมหนึ่งก็นอนอยู่นี่พุ่น นี่ซุมหนึ่งก็นอนอยู่นี่บักลามไปข้างนอกแล้ว น่ะพี่น้องแต่หมามันยังหูจักเฝ้าผู้ใดอยากได้วัตถุมงคล อยากบูชาอีหยังกะ นี่เด้อให้ดีไล่เดี๋ยวเอาเอาเอากล้องลงก่อนห้อยๆนี่แหละพี่น้องการว่ามีกล้องหน่อย ยากยาก นี่เห็นว่าไอดีไล่เอา แอดห้าสามหก จี จี เค ที ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ อยากมาซื้อธูปบูชาธูปอยากซื้อเสื้ออยากบูชาเสื้ออยากได้กำไลไปเสริมดวง องค์พญาเล็บคุดนี่กำลังดังตอนเนี้ยเออเหลือบ่หลายดอกเล็บคุดกะ เอาไปสามเก้าเก้านะพี่น้อง แอดห้าสามหก จี จี เค ที แอดไว้ก็ได้ บูชาเสร็จกะสีดึงเขาห้องเขากุ้มดอกกุ้มแท้บัดนี้ไว้เบิ้งเลขเบิ้งหยังเอา มีคนมาไหว้ปู่ตัวนี้ ให้ลูกให้หลานเรียนให้เด้อเบิ่งว่าท่านกะลี่กลับเอาเห็นบ่ ดอกกุหลาบก็มีมีคนมาไหว้ปู่ผู้ใดล่ะ คือใดมาไหว้ปู่แท้ ขึ้นมาแหละพี่น้องธูปปู่โอ้ตอนแรกตกใจครับว่าแม่นตรงกัน พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเป็นตัวใดอาจารย์กะ เดี๋ยวเบิ่งกันยากจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องก่อน พี่น้องเห็นตัวใด ห้าหกบ่ห้าหกสามบ่ตอนแรกอาจารย์นึกว่าตัวสุดท้ายที่เป็นสองเห็นหัวมาถ้าเป็นสองห้าหกนี่ว้าย ตรงเลยแต่ว่าห้าหกอ่ะตรงอยู่ในชุดอยู่ ตรงกลางนี่เป็นศูนย์หรือหกพี่น้องผมว่าเป็นหกก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้เด้มันคือยังมีขีดนี่ล่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อข้างล่างอ่ะห้าข้างล่างอ่ะสามแน่นอน สามหรือแปดละสามเนาะแต่ว่านี่เป็นหกบ่ ห้าหกสามบ่ หรือศูนย์ล่ะเบิ่งเอาเด้อตีเอาเด้อพี่น้อง เอา ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์พิมพ์บอกอาจารย์หน่อยเด้อแคปหน้าจอเอาเอาเบิ่งเด้อแม่แม่พี่พี่งวดก่อนเห็นอยู่ใบไม้ก็บ่ถึกเนาะเฮาเนาะ สามบ่ ห้าหกสามห้าศูนย์สามบ่พี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อ หมาหอนบัดที่นี่ เอาคัก เอาคักแข่งมาผู้เดียวอยู่เอาคัก อืมเอาคัก เอาคักหอนโหลด ย่านเป็นอยู่เด้อคนนั่น พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้กะเบิ่งเวลา เที่ยงคืนสี่สิบแปด เออ อืมเอาเอาคัก เอาคักเอาคัก ถือเลขกี่ดอกปูให้คอยถือเลขเนี่ย เดึกดื่นเที่ยงคืนข่อยก็มาเพิ่งใบไม้หล่นลงมาเห็นแล้ว ให้ถือเลขนั่นเด้อปู เดึกดื่นเที่ยงคืนข่อยก็มา มาหอนอีก เอาคักโลด เอ้ย หลายคนว่าอาจารย์ว่าอย่างอาจารย์ก็เอาอาวุธมานำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาแต่ว่าจะขี่ โอ้ยเก็บอาวุธก่อนเอาเสื้อเก็บอาวุธกับว่ามี อ่ะ ทั้งย่านคนทั้งย่าน พอสระอีพี่น้องอืม เป็นยังดอกอ้าวพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเห็นตัวใดคอมเมนต์ให้อาจารย์เนี่ย จังใดกะผมเฮ็ดคลิปกับเบิ้งให้ผมเนี่ยผมก็พ่อได้เงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเงินออกหกหมื่นบ่พี่น้องพ่อได้เงิน ค่าไฟก็ห้าหมื่นเหลือหมื่นหนึ่งจ่ายค่าลูกน้องก็บ่พอเพราะช่วงนี้คนบ่ค่อยเบิ่ง คนบ่ค่อยเบิ่งมันกะบ่ค่อยมีรายได้ นะเด็กดื่นกะมาเสี่ยงเองพี่น้องเอ้ยบ่มีไผอยากมานำก็คือกันล่ะครับพี่น้องแต่กี้พอมีผลประโยชน์ลูกน้องมันก็แลน้ำคนล่ะพอบ่มีผลประโยชน์ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยสนใจหรอกคือกันกับเลขเนี่ยพอบ่เข้าคนก็บ่อยากเบิ่ง มีการบ่อยากเบิ่งบ่พอมาเม่นพร้อมว่าเลิกติดตามแล้วก็บ่คิดแน่เนาะว่าผู้อื่นเขาสิเสียใจจะแม่นมักทำลายจิตใจผู้อื่น เดี๋ยวก็ฮอดที่ของเจ้าของเนี่ยก็รู้สึก นะผมมาเฮ็ดอยู่เนี่ย ผมก็เฮ็ดเพื่อผมก็เฮ็ดด้วยใจนะครับที่จริงชีวิตผมก็สำบายเด้ผมก็มีเงินมีทองสำบายการงานผมก็หลาย ผมไม่เฮ็ดเนี่ยก็คือผมมักผมอยากแบ่งปันรวยแล้วก็แบ่งปันด้วยน้ำใจเขาเอิ้น เออคนรวยเนี่ยมีอยู่หลายแบบรวยแล้วบ่ฮู้จักแบ่งปันกับรวยแล้วแบ่งปันผมนี่อยู่ในโหมดที่สอง บางคนก็อยากมาดูถูกผมเห็นผมแต่งตัวเจเจใส่เนี่ยเห็นบ่เห็นว่าเอาเนี่ยถามว่ามึงรวยยังดูสภาพมึงพะนะเห็นบ่เนี่ยเนี่ยแต่งเถอะ ผมก็มักแต่งที่อยู่เฮียนแท้ผมแต่งรอแต่เบิ่งเกือบผมเนี่ยเนี่ยเกือบผมก็สามหมื่นเหมือนได้พี่น้องถ้าคนเบิ่งเป็นนะ เนาะแม่นบ่ล่ะ ผมก็บ่มักอยากอวดอยากหยังเนาะพี่น้อง ผมก็อยากให้เห็นเฮาผมก็เป็นคนลำบากผมก็เคยทุกข์เคยยากมาก่อน เนาะ คันเฮามาอวดว่าโอ้ยกูรวยนะถ่ายรูปคนที่มันใส่พี่น้อง มุ้ยไผอันเขาอันอยากเห็นเฮาอวดดอกเขามันใส่เฮาเฮาก็อวดแค่พอดีพอดี แต่ก็มาเม่นดูถูกกัน ก่อนสิเม่นก็ศึกษาก่อนเด้อเห็นเกิบบ่นะ <laughs> เมื่อเกิบโลดนี่เออนะ ศึกษาก่อนนะครับจังเม่นนะสร้างสำนักนี่เบิ่งว่าใหญ่ปะเนี่ยเหมือนเงินจักบาทพี่น้อง แต่ก่อนอื่นกะอยากให้เบิ่งที่นำใจบ่มักกะขอให้เลื่อนผ่านซะเด้อบอกกันนะผมกะคือเก่าครับพี่น้อง ถึงเฮาสิมั่งสิมีแล้ว เฮาก็ยังเป็นคนเก่ายังเป็นกันเองเป็นคนบ้านๆเป็นคนติดดินนะครับผู้ใดทักทายอาจารย์อาจารย์ก็คือเก่าครับเป็นคนบ้านนอกคือเก่ากิน บองแก้วกินหยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปคิดหลายเด้อบ่ต้องคิดว่าโอ้ยอาจารย์เราดังแล้วเรามีเงินเดี๋ยวเราสิยิงบ่นอบ่ต้องคิดเด้อพี่น้องคือเก่าครับคือเก่าบ้านนอกคือเก่าแล้วเบิ่งการแต่งตัวรถบ้านๆครับง่ายๆ ก็คือเก่าครับเคยทุกข์เคยยากเขาจะเข้าใจก็อยากให้ทุกคนน่ะ สำบายคืออาจารย์นี่ล่ะ ตะกี้อาจารย์ก็ลำบากไปเกี่ยวเขารับจ้างนี่เกี่ยวอยู่นี่ล่ะเนี่ยมีรูปพร้อมเกี่ยวเขาอยู่นี่ล่ะ เขานี่มันได้หลายแน่อืมอ้อยนี่บ่ค่อยเก่งพี่น้องคู่หานี่บ่ค่อยเก่งตัดบ่ค่อยเป็นมันห่อน มันนี่ได้หน่อยก็มูเมื่อยก็มือ ต้องตัดต้องฟันล่ำต้องแบกขึ้นรถโอ้ยเศร้า ได้สองร้อย เอาสองร้อยกันเฮ็ดอันสามสิบมื้อได้แค่หกพันซาดใดมันสิรวยซาดใดมันสิมีรถมีบ้านนำเขานอกจากเป็นเฒ่าแก่แม่นบ่ล่ะ ตะกี้ผมก็ขายก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวขายก้อยขายของซ้ำขายเหล้าขายเบียร์ตะกี้ <laughs> ขี่ซาเล้งไปซื้อตัวบ่มีรถใหญ่ไปเซ็นเจ้เพิ่นไว้ เพิ่นก็ดีดีเด้เพิ่นก็ให้เซ็นตะกี้เพิ่นก็ให้เซ็น ทุกมื้อเนี่ย ยังงงอยู่ ตะกี้เพิ่นรวยมัน รวยแซงเพิ่นนะพี่น้องแต่ว่ากะเพิ่นก็ดีนำกะ เคารพเพิ่นคือเก่านี่ล่ะคนเฮาให้เบิ่งกันยามทุกข์ยามยากมากกว่า เนาะคนที่มายืมเงินผมอ่ะผมเบิ่งเนี่ยตอนผมมาลำบากอ่ะผู้ใดเอาเงินใส่มือผมเนี่ย เออ คือยังเอื้อยผมเอื้อยผมก็เคยเอาเงินให้ผมตอนผมไปคลอดลูกแฝดพี่น้องผมสิเว้าให้ฟัง ผมมีลูกอยู่สามคน เมียเนี่ยผมกะหลายคนถามว่าอาจารย์มีเมียไหมมีแล้วเมียเนี่ยผมพ้อกันตั้งแต่อายุสิบเจ็ดผุนได้พี่น้องซื้อป่อเมียผมผมเลยหอยใส่ตัวพี่เห็นบ่เนี่ย อ่าตัวพี่ก็คือซื้อเมียป่อได้มันไปเด้นักร้องนี่ผมมักอ่ะซื้อไปเออไปพ้อกันอยู่โอ้ยยังเข่าตาทูบเข่าตาพี่น้องแป๊บนึง ที่ให้เด้นี่ ไปพ้อกันอยู่ไหมไทยตัว แต่สมัยสิบเจ็ดปีปีนี้สามสิบสองแหละก็อยู่น้ำกันตั้งแต่ลำบากผ้าสอนมอไซค์ตะกี้พี่น้องทุกมือสอนรถใหญ่กันแล้วลำบากน้ำกันมากก็เลยอยู่น้ำกันมีลูกอยู่สามคนลูกผู้ใหญ่ผู้แรก ผู้ใหญ่ซื้อน้ำเหนืออืม ซื้อน้ำเหนือ ส่วนแฝดแล้วก็ได้ลูกแฝดแฝดซื้อน้ำหนาวกับน้ำหมอกปห้าแล้วสอบได้ที่หนึ่งน้ำเหนืออยู่มสองแล้ว พี่น้อง เรียนเก่งเรียนเก่งแล้วก็แฝดเบ้าบ่ค่อยชัดปานใด ตอนได้ลูกแฝดเนี่ย ลำบากได้พี่น้องเงินก็บ่มีไปรับจ้างกู้มันมาเลี้ยงลูก ผมโพสเฟซบุ๊กเนาะกูจะดีใจหรือเสียใจดีวะดีใจคือว่าคลอดทีเดียวมันได้สองเสียใจคือกูเดียวปัญญาได้เลี้ยงแต่โตกูมานี่ลูกก็เจ็บตา ก็ได้ยืมรถผู้อื่นน่ะ ไปไปกาฬสินธุ์แล้วก็บางเทื่อยืมบ่ได้ก็ขึ้นรถเมล์ ผู้หนึ่งอุ้มนี่เมียผมอุ้มผู้หนึ่งและอีผู้น้ำเหนือผมจับแขนจังสิขึ้นรถเมล์ไปยืนเอาพี่น้องมันนั่งบ่ได้มันเต็ม ลำบาก เอ้ยผมกะตอนมือคลอดลูกเอาเงินให้ผมพันห้าผมจำได้เลยแม่แม่แม่ขายทองให้ ทุกมื้อนี่แม่สำบายแล้วผมมีเงินผมเอาไปให้แม่มื้อเออผมก็ถือเงินสองล้านนี่แหละไปให้แม่เอ้ยผมผมก็ให้ผมก็ซื้อรถให้ทั้งพี่อ้ายพี่หยังเพิ่นก็เคยให้ก็ซื้อรถให้ผู้ละคันพี่อ้ายคันหนึ่งเอื้อยคันหนึ่งดาวเอาได้พี่น้องหัวก็ส่งงวดเหมือน แล้วก็ไทยเฮี้ยนให้เขาเฮี้ยนเขาเอาไปจำเจ็ดแสนตึกอีกสองล้านก็สองล้านกว่าบาทแล้วก็ให้เงินใส่นั่นแหละคือเฮาบ่ลืมไงพี่น้องคือกันซุ่มอาซุ่มน้าซุ่มหยังซุ่มป้าก็ไปไทยเฮี้ยนไทยหยังให้เพิ่นแล้วก็เอาเงินให้เพิ่นซื้อรถบ่ได้ซื้อให้เอาแต่เงินให้ เออให้ก็บ่ได้หน่อยได้พี่น้องให้แต่ละเทื่อก็ สามหมื่น สี่หมื่น ถึงแสนอืมพ่อหน้าเอื้อยจังซี่ก็มีเทื่อละเทื่อละแสนเนาะ อ่าก็นี่ล่ะ เอฟ ซี ก็สนับสนุนนะครับพี่น้อยอยู่พร้อมล่ะเพิ่นก็บูชาเสื้อบูชาหยังก็พอได้มาจ่ายค่าลูกน้องตอนนี้ผมก็ค้ำอยู่พี่น้อง ค่าลูกน้องมันก็หลายแสนแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟผมบ่ฮู้ว่าสำนักผมเนี่ยผมสิ อ่ามาเฝ้าเอามือใดกัน <laughs> จังน้อยก็สิได้ไล่ลูกน้องออกเพราะว่า อ่ามันก็บ่ไหวเนาะพี่น้องบ่ไหวช่วงนี้ก็อาจารย์ก็ฝากแบรนด์น้ำหอมในเด้ออาจารย์กำลังเฮ็ดน้ำหอมรถยนต์ตัวพี่น้องชื่อว่านาคาอโรมาเด้อปูนาคาอโรมาเด้อปูแล้วก็ยาดม ยาดมนาคหอมนาคหอมนะครับใช้ดมเพื่อความสดชื่นเท่านั้นแล้วก็ อ่าเป็นออยออยนี่จะเป็นออยบำรุงผิวกันแดดแล้วก็ท่าแล้วก็สิหอม ผัวฮักผัวหลงปลุกเสกทุกอย่างผมจะเอามาปลุกเสกผมมักสายมูน้ำหอมรถยนต์กะ มีของอาจารย์นั่นนี่ก็แคล้วคลาดปลอดภัยน้ำปลุกเสกหอมนะครับพี่น้อง เฮ็ดมาตรฐานนะครับแอบบ่พังใส่ได้โดนเดี๋ยวจะบอกวิธีใส่ให้มันได้เป็นสองเดือนขึ้นเดี๋ยวจะบอกแล้วก็เป็นยาดมนาคหอมอาจารย์เป็นคนมักยาดมตัวแล้วก็ เอ่อ ออยออยนี่ท่านี่มันที่หอมคล้ายๆรสชาติน้ำหอมแม้แต่มันเป็นออยบำรุงผิวความผิวว่าแห้งผิวว่าการกันแดด หอมหอมแล้วก็จังไดก็ฝากให้พี่น้องนาคหอมกับนาคาโลมาพอได้เอาเงินมาใส่ใจในสำนักนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนที่ร่วมบุญมาตลอดนะครับซอยบูชานั่นบูชานี่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ซอยเบิ่งคลิปขอบคุณหลายๆที่เฮ็ดให้มีมือนี้ของอาจารย์กะ เหมือนผู้ใดท้อผู้ใดลำบากกะท่องไว้สักวันฉันจะโชคดีอาจารย์ยังเคยลำบากละกะยังประสบความสำเร็จได้ทุกคนกะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเงินอยู่ในอากาศขวมันให้ได้เด้อแต่ว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเอ้ยหนึ่งพฤศจิกายนเงินจะอยู่ในกระดาษครับขอให้ถึงหกสิบล้านครับผู้ใดเบิ่งจบคลิปนี้สาธุน้ำกันพี่น้องขอบคุณหลายๆครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ลาปูซะพี่น้องถึงหกสิบล้านเด้อหมู่เจ้าเด้อ อ่า